อ่าก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ จะมาทำคลิป สอนแล้วกันแบบบางคนถามหลายคลิปแล้วแหละว่า buff ควรเอา buff อะไรเพิ่งหัดเล่นรถเวลน้อยควรเอา buff อะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเราควรเอา buff อะไรนะครับ ก่อนอื่นเลย buff แรกที่เราควรใช้นะมันจะเป็น buff เขาเรียกว่า buff buff ตานะ เนี่ยมันจะเป็นรูปนี้นะครับ buff นี้นะครับทุกคนต้องมีนะครับ buff นี้มีคุณพิเศษยังไงคุณสมบัติมันก็คือ มันเป็น buff เฉี่ยวรถนะครับเนี่ย ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งเฉี่ยวรถและได้ เอช พี เยอะเนี่ยแต่ผม buff เนี่ยดูผมวิ่งแป๊บเดียว เอช พี หมดแล้วถ้าถ้าไม่ buff อะแต่ใบ buff ผมมันเหลือยังไงนิดนึง จะวิ่ง quest มา เนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับอันนี้คือเวลเก้านะครับเนี่ยเดี๋ยวดูเฉี่ยวแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มหลอด จะเต็มแล้วนะ เต็ม เวลเก้า buff นี้ต้องมีทุกคนใครไม่มีวิ่ง quest ไม่ได้นะครับผมบอกให้ ส่วน buff ที่สองที่ควรมี อืมอันนี้แล้วกันไหนวะ นี่นะครับเป็นรูปนี้นะครับ เห็นไหม เอช พี ที่ผมจากตอนแรกมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ ตอนนี้ปึ๊บ buff ไปหูสองร้อยกว่า เพิ่มมาต้องเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย เวลแปดเพิ่มมาต้องสี่สิบคนดู อันนี้คือ buff ที่สองที่ควรมีนะครับ buff ต่อไป buff เชียร์ไม้นะครับ เฮ้ยไม่ ไม่แล้วแต่คนชอบอ่ะมันแล้วแต่คนชอบสองอันเนี้ยเอาอันไหนก่อนก็ได้สองอันเนี้ย อันนี้ก็คือ buff เชียร์ไม้ก็คือ เอช พี เราจะเด้งเร็วนะครับ เนี่ย buff ไปแล้ว เอช พี เด้งไวตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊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 บดูดิดูมันเด้งดิอันนี้คือเวลแปดนะครับสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูมันเด้งดิ ตึ๊ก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 อันนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าถ้าคนเฉี่ยวรถเก่งๆเอาอันนี้ไว้ที่หลังก็ได้เอา เอช พี ก่อนถ้าคนเฉี่ยวรถเก่งๆนะครับ แต่ถ้าคนยังหัดเล่นก็เอาอันนี้เป็นอันสองก็ได้ครับแต่ถ้าคนเฉี่ยวรถเริ่มเป็นแล้วก็เอาอันนี้มาอันสองเลยก็ได้ เอช พี จะได้เยอะๆต่อไป ต่อไปเป็น buff นี่นะครับ buff ขอทานนะครับเขาเรียกกันว่า buff ขอทานนะครับ อันนี้คุณสมบัติมันก็คือ เนี่ยสมมุติเราติด boost ตอนแรกห้าสิบใช่ไหม สมมุติเราติด boost ห้าสิบใช้ เอช พี ห้าสิบถึงติด boost ได้ดูอันนี้เวลแปดลดลงต้องไปแปดลดลดลงไปต้องแปดนะครับ ก็เหลือประมาณสี่สิบสองหน่วยแล้วถ้ามี อาร์ เอฟ อีกก็เท่าไหร่เดี๋ยวผมทำให้ดู โอ้ เอส พี ไม่หมดสักทีวะ เนี่ย เอส พี ผมใช้สามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่ถึงติด boost ได้นะครับ เพราะผมมีอันนี้ด้วย buff RF นะครับ รีทุกวันอังคารนะครับ เนี่ย RF ก็ควรมี ผมจะอธิบายเรื่อง RF ด้วยดีกว่า เอา buff ก่อน เอา buff ให้จบก่อน เมื่อกี้จบไปแล้ว ต่อไปก็ max เลย มาแรงเลย สายแรงเลย buff max นี่ทุกคนควรรู้อยู่แล้วนะ น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ buff max อะว่ามันเพิ่มความแรง แล้วก็ boost boost overdrive นี่ก็เพิ่มความแรงเหมือนกันนะครับ buff ไปเลย อันสุดท้าย buff ที่เจ็ด ถ้าใครมีถึงเจ็ด buff ก็ buff นี้นะครับ เป็น buff ติด boost แล้วจะนานขึ้นนะครับ นี่ หนึ่งวินานเยอะนะครับ เนี่ยดูดูติด boost เมื่อกี้ไม่มีดู ดูดิ ดูดิ ขนาดหนึ่งวินะเนี่ย แค่เวลแปดนะเนี่ย ดูดิ โคตรนาน ติด boost โคตรนาน โคตรเอา สอง boost สุด map เลยมั้งเนี่ยสาม boost เนี่ย นานจริง อ่า buff นี้ buff ที่เจ็ด buff ที่แปดก็พวก torque อะไรก็ได้ แต่ torque ผมไม่ค่อยชอบไง เพราะบางทีผมหัดเหวี่ยงอะไรไง อ่า ส่วนไปเรื่อง RF RF คืออะไร นี่ ถ้าเราเก็บครบ เราจะได้อันนี้นะครับ เนี่ย ก็คือถ้าอยากได้ RF ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย กด tab ดู ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราก็เหลือแค่วิ่งตัวละรอบนะครับ ทุกวันอังคารมันจะรีนะครับ ทุกวันอังคารเราต้องมาวิ่งตัวละรอบใหม่นะครับ นี่ไอ้พวกกล่องพวกเนี้ยที่มีสี่จุดเนี่ย เราต้องมาเคลียร์ให้หมดนะครับ มันถึงจะครบหนึ่งร้อยนะครับ ครบหนึ่งร้อยมันก็จะได้สเปคนี้เลย จะได้แบบนี้เลย เพิ่มมาเยอะนะครับ max ร้อยหกสิบเนี่ย นี่คือ RF ครบเลยนะครับหนึ่งร้อยแล้วก็วิ่งครบทุกเมือง ถ้าใครขี้เกียจอะสมมุติหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะแล้วทุกวันอังคารมารีไปใหม่อะเราก็ไม่มี buff นี้แล้วนะครับ แต่เรายังหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ก็คือเราต้องมาไล่วิ่ง ตัวละหนึ่งรอบ เราก็จะได้เท่านี้เลยทุกเมือง หรือถ้าใครขี้เกียจเอาความแรงอย่างเดียวก็เมืองนี้นะครับ เมืองนี้จะเป็น max นะครับ เมืองสี่สิบจะเป็น max ความแรง ส่วนอันนี้จะเป็น boost overdrive นะครับ boost overdrive อันนี้มันจะเป็น torque หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เนี่ยพวก torque พวกรถ boost มันอยู่เมืองนี้ รถ boost ก็คือไอ้ที่ผมติด boost สามสิบสี่เมื่อกี้นั่นแหละ แล้วพวกพวกเลส พวกเลสจะอยู่นี่ เนี่ย แต่ผมส่วนมากถ้าไม่มีเวลาผมก็วิ่งแค่นี้ แค่รถ boost แล้วก็ torque อันนี้แค่สองสามตัวแล้วก็ไป torque แล้วก็ไป max แล้วก็ boost overdrive เลย ถ้าคนขี้เกียจนะประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าเอง ถ้าเอาความแรงอย่างเดียวเน้นแรงอย่างเดียวเออสายแรงอะเป็นคนชอบสายแรง มันแรงขึ้นมาห้าหกหน่วยเลยนะครับคนดู ลองไปทำดูครับ RF ไปแล้วครับคนดูฝากถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพจด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่นะครับข้างล่างคลิป ครับ